สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง วันเกิดปีนี้ฉันอยากได้จุดๆๆจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ แอนนาเบลลูกออกมาได้แล้ว วันนี้วันอะไรเอ่ย รู้ไหมเนี่ยว่ามันสำคัญมากแค่ไหน รู้ค่ะพ่อหนูจำได้แม่นเลย วันนี้เป็นวัน วัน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  วันอย่างวะ วันนี้อย่างนอวันสรุปไม่ใช่แล้ว <laughs> หยอกเล่น แล้ววันนี้วันอะไร วันเกิดหนูไง ออกมาได้แล้วลูก ฮิฮิฮิ วันนี้วันเกิดเราเราจะขอคุณพ่อ พ่อจ๋ามาแล้วโอ้โห วันนี้แต่งตัวแมทกันมากๆเลยนะลูกเนี้ย แต่งตัวน่ารักมากเลยหุยเค้กก้อนเบ้อเริ่มเทิ่มเลย กินสองคนจะหมดเหรอคะพ่อ หมดสิจ้าลูก มา Happy birthday to you and me hey Happy birthday to you and me hey Happy birthday Happy birthday day Happy birthday to you วันนี้วันเกิดลูกรัก พ่อขอให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอยากได้อะไรก็ต้องได้ เพราะพ่อจะตามใจหนูอยู่แล้วโอเคไหมจ๊ะ ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากได้แล้วก็ต้องได้พ่อพูดไปแล้วอันเนี้ย ขอให้ลูกประสบความสำเร็จมีคนมาจีบลูกเยอะๆนะคะ ค่ะสาธุขอให้มันเป็นดังที่พ่อพูดนะคะ ไปะเป่าแล้วลูกอธิษฐานเพียง น้องเกิดหนูปีนี้หนูอยากได้อะไรไหมจ๊ะลูกคะหนูอยากได้อะไรหรือเปล่า เอ่อหนูขอไปหนูกลัวพ่อจะไม่ให้อะค่ะ มันยากนะคะ มันยากมากเลยที่พ่อจะให้ หนูรู้ว่าพ่อไม่ชอบสิ่งนี้ด้วย ขอมาเลยลูกวันเกิดของลูกทั้งทีอะพ่อก็อยากจะให้หนูบ้าง วันนี้ลูกแต่งตัวเป็นโกโกวาเหรอจ๊ะ ใช่แล้วค่ะพ่อ หรือจะให้พ่อซื้อชุดโกโกวาผู้ชายมาอีกตัวหนึ่ง ไม่เอาอ่ะ มันไม่มี มันมีแต่ของผู้หญิง เดี๋ยวพ่อไปเอาย่ามพระมาใส่ก็ได้ลูก บ้า บาป แล้วมันเกิดปีนี้หนูอยากได้อะไรละจ๊ะ เดี๋ยวพ่อจะหามาให้เลย หาทุกที่วิธีทางจะเอามาให้ ต่างประเทศต่างประเทศพ่อก็จะมาให้เลย อืม แน่ใจนะคะว่าพ่อจะให้หนูอ่ะ พ่อห้ามผิดคำสัญญานะ มาค่ะ เกี่ยวก้อยกัน ถ้าเกิดพ่อผิดคำสัญญาหนูขอให้พ่อตกนรกนะคะ เออ ได้จ้ะลูก พ่อขอให้พ่อตกนรกเลย ถ้างั้น คือว่าวันเกิดปีนี้หนูอยากได้ผู้ชายอะค่ะพ่อ ฮะ ว่าอหย่างนะ วันเกิดปีนี้ข้อยอยากได้ผู้ชาย ผู้บ่าว ผู้บ่าวเกาหลี ผู้บ่าวอินโดนีเซีย แล้วก็ผู้บ่าวเกาหลี ผู้บ่าวจีน บ่าวลาว บ่าววี บ่าวอ้าม หนูอยากได้อะพ่อ พ่อจะมีปัญญาหามาให้หนูไหมเนี่ย แต่พ่อสัญญากับหนูแล้วนะว่าพ่อจะหามาให้อ่ะ ยากแค่ไหนพ่อจะหามาให้อ่ะ หนูขอสิบแปดคนนะคะพ่อ ฮะ เอาไปทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ เอาไว้มานอน เล่นค่ะก่อน อะไรเงี้ยเหมือนตุ๊กตาค่ะพ่อแต่นี่มันเป็นคน เฮ้ยพ่อพ่อว่านะอันนี้มันมากเกินไปอ่ะลูกขออย่างอื่นได้ไหมก็พ่อรับปากกับหนูแล้วนี่คะว่าหนูขออะไรพ่อจะให้อ่ะให้ทุกอย่างอ่ะนี่พ่อผิดคำสัญญานี่เราอุตส่าห์เกี่ยวก้อยกันแล้ววันเกิดปีนี้หนูไม่มีความสุขเลยเฮ้อจะได้ผู้บ่าวก็ไม่ได้อืมงอนละ อะไรวะเนี่ยวันเกิดปีนี้ลูกอยากได้ผู้บ่าวตายแล้วฉันจะหามาจากไหนเนี่ย ตาตุ๊กตาบาร์บี้ผู้ชายไปก่อนก็แล้วกันเนาะ ถือก็ถือว่าได้เหมือนกันแหละสิบแปดตัวกี่บาทวะ ไม่ถึงยี่สิบมั้งหยอกเล่น เกินน่ะเกินสองสามร้อยน่ะ ว่าต้องมาซื้อมาเป็นเซตเลยไม่งั้นไม่หายงอนฉันแน่เลย โอ้มันเกิดปีนี้ฉันทำให้ลูกมีความสุขไม่มีความสุข ถ้าเกิดพ่อไม่ซื้อให้หนูถ้าเกิดพ่อไม่เอาหาผู้บ่าวมาให้หนูนะหนูจะไม่คุยกับพ่อทุกวันเลยจนกว่าหนูจะหายโกรธจนกว่าหนูจะได้ผู้บ่าว โอเค เดี๋ยวพ่อจะว่ายน้ำมหาสมุทร ข้ามแอตแลนติกแล้วก็ ลอยแม่น้ำโขงไปหาผู้บ่าวทำมาให้นะลูกนะ เฮ้ยเหนื่อยใจกับลูกจริงๆเลยวันหนึ่งวันเกิดทั้งทีแม่งขออะไรแต่แปลกๆ ปีที่แล้วก็ขอให้ได้ให้จับแมงสาบให้จะเลี้ยงแมงสาบบาซาน หมาแมวก็มีไม่เลี้ยงเลี้ยงแมงสาบตายห่า เฮ้อ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อ ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย